คดยาสมุนไพรฤาษีเป็นคดที่เกิดจากยาของพระฤาษีในสมัยโบราณหลายพันปีมาแล้ว แต่ยาสมุนไพรที่พระฤาษีปั้นไว้นั้น เกิดกลายเป็นหินซึ่งเป็นที่อัศจรรย์มาก ปัจจุบันหาได้ยากยิ่ง มีน้อย คนที่รู้จักก้อนผงยาฤาษีนี้ หากนำไปทุบ ข้างในก้อนจะเป็นผงละเอียด มีลักษณะคล้ายแป้งฝุ่นไม่มีกลิ่น จะมีหลายสี เช่นสีแดงบ้าง สีขาวบ้าง สีชมพูบ้าง แต่ละสีไม่เหมือนกัน หากนำมาผสมกับน้ำมะพร้าวอ่อนดื่มกิน รักษาโรคภัยได้เป็นอย่างดี หรือบางคนเอาเนื้อยามาผสมน้ำ ทาผิวหน้ารักษาผิวได้เป็นอย่างดี ส่วนเกจิอาจารย์ก็มักนิยมนำไปแช่น้ำมนต์ ทำพิธีปลุกเสก ให้คนเจ็บคนป่วยดื่มกินรักษาโรค ปัจจุบันนั้น หินยานี้มีน้อยลงเรื่อยๆ เพราะผู้รู้นั้นได้ขุดนำไปใช้เป็นจำนวนมาก แต่ถ้าในมุมมองของผม และที่ผมได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมา คดชนิดนี้ก็คือหัวว่านยาต่างๆ ซึ่งคนสมัยโบราณนำมาตำรวมกันให้ละเอียด แล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆ ไว้ใช้ในทางรักษาโรค และนำไปฝังไว้ใต้ถุนบ้าน เพื่อเก็บรักษา เมื่อการเวลาผ่านไป ก้อนยาพวกนี้จึงกลายเป็นหิน ปัจจุบันมีคนไปขุดพบเจอ จึงเชื่อกันว่าเป็นยาของพระฤาษีนั่นเอง